ว
ทำไมมัน
ถนนเป็นของเรา เดินทางต่อไป บ้านภูเข็มนะครับ ไปหมาย ไตไก่ครับ ทางโคตรสวยเลย ดึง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  ดึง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  โอ้โห นี่ สวยครับสวย ลงแล้ว นู่น
ขากลับหาเก็บหน่อไม้นะ
ประตูหาเก็บหน่อไม้อย่างเดียว
ข้างทาง
โอ้โหไหลฮะไหลฮะไหลละ
เก็บหน่อไม้ก็เก็บเห็ดนะ
โอเคประมาณนี้ฮะอ้าว เหลืออีกสิบเอ็ดโลนะถึงบ้านภูเข็ม อันนี้น่าจะเป็นอุทยานนะเพราะเมื่อกี้มันมีไม้กั้นไว้ แต่เราผ่านได้นะครับ ก็เป็นที่แบบไม้ทึบเลยฮะ เนี่ยข้างหน้าดู เฮ้ยดินไม่ดีแล้ว เป็นดินแดงนะครับเดี๋ยว เนี่ยสมัยก่อนนะดินอย่างนี้แหละ
อืมเนี่ย
เดี๋ยวหลังไปสัก
ยี่สิบปี
ยี่สิบปีนะฮะ เคยมาบ้านภูเข็มครั้งหนึ่งนานแล้ว เดี๋ยวนี้เจริญขึ้นเยอะครับ โอ้นี่ถ้าฝนตกเละแน่เลย ดีฝนไม่ตกครับวันนี้
ที่เราเคยเข้ามากัน
โอ้มันจะเป็นช่วง แสดงว่าอาจจะเหมือนจะทำถนนใหม่ อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันถนนแดง บรรยากาศสวยงามครับ ครับก็เลี้ยวเลี้ยวมาแล้วจะไม่เจอป้ายนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้าด้านหน้าผมไม่ได้ถ่ายห่างกันประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะฮะนี้ หมายตกปลาไตไก่กับมังซิ่งนะครับนี่ครับ แล้วก็ตรงไปเลยครับ จะมีสองหมายนะครับโอ้โห
โอ้โห
<laughs> ค่อนข้างชันครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย แค่เสพบรรยากาศนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับ
ทุเรียน
หมายแพนะฮะ ดึงดังดึงดัง ดึงดังดึงดัง
นี่ไงทุเรียนเนาะของทุเรียนแบบนี้
โอ้ลมลื่นครับลมลื่นครับนี่เห็นละอ้าวก็มีคนนั่งอยู่นั่นไงข้างหน้าเรา โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อนั่นไงใช่
นั่นหมายชายฝั่ง
นี่นี่ว่างบ้านแก
เอ่อ เออ
นี่ว่าง เดี๋ยวนี้ก่อนก็ได้
เออ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ไม่ใช่บ้านแกว่าไม่รู้นะ โอ้โหทิมนี้ก่อนแล้วกันมั่วๆดู
น่าจะใช่เหรอ
อ่าโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนครับ สวัสดียามเช้าครับผมสวัสดี นานาและเพื่อนนักตกปลาทุกคนนะครับผมอยู่ที่ แก่งกระจานครับหมายน้าไก่หรือไตไก่นะฮะนั่งข้างๆผมนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่มาเยือนแพของน้าไก่นะฮะ เป็นหมายหมายแพนะครับผมแพติดชายฝั่งแล้วก็มีหมายนี่เป็นบาร์ ชายฝั่งเหมือนกันครับมีสองหมายนะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้กลางคืนปลานิลไม่เข้านะฮะก็มาลุ้นปลา นิลนางฟ้าไม่รู้จะได้กับเขาหรือเปล่านะฮะเป็นครั้งแรกที่มาตก หมายชายฝั่งหรือหมายแพไม่เคยมาเลยแก่งแก่งกระจานเป็นครั้งแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนนี้น่าจะประมาณสักแปดโมงแล้ว แต่ก็ ก็ต้องน้ำมันเปลี่ยนนะฮะน้ำขึ้นน้ำลงช่วงนี้น้ำขึ้นอย่างเดียว ก็ค่อนข้างจะได้ตัวยากนะครับต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะฮะ เหมือนเดิมฮะเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อของผมเหมือนเดิมครับเหยื่อน้ำปอยมือเก่านะครับโอเคเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายนะครับอ่าหมายของน้าไก่นี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง หกร้อยบาทนะครับมีห้องน้ำให้ข้างบนนะฮะห้องน้ำก็สะอาดผมก็ไปเข้าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายมากับประตูสองคนกับ กาแฟหมาหนึ่งตัวนะครับ โอเค อ่านี่เป็นบาร์ข้างหน้านะครับ นะคันน้าไก่น่าจะห้าหกคันมั้งคันผมเจ็ดคันก็ลงไปเออไอ้นี่เบาๆใช่แล้วมั้งเนี่ยใช่แล้วมั้งเนี่ยอย่านะ อย่านะน่าจะเป็นปลาหมอตะกับหรือเปล่าไม่รู้ มันมีปลาเลยนะขี้ขี้มากด้วยโอ้โห ผมก็ไม่เคยได้ครั้งแรกเลยได้ไปแต้มหนึ่งมันตัวมันคล้ายๆกับปลา ตะโกกก็ไม่ใช่ ตะเพียนก็ไม่ใช่ ปลาขี้มากฮะเขาบอกท้องมันจะขี้จะเยอะแต่เนื้อโอเค อืม เดี๋ยวนะผมเอาปลานี้ให้ดูก่อน ปุ๊บนี่ก็ได้ วงก็ไม่รู้ มันเบาเนี่ย มันเป็นเล่นนะเนี่ย ขี้มากแน่เลย แนวแล้วมันขี้มาก
ใช่ปลาขี้มาก
ติดข้างมามันก็เลยดูตึงๆ
เกี่ยวข้าง
นี่ นี่ครับ ไม่เคยได้เลยนะครั้งแรกที่แก่งกระจานครับ มันจะ คล้ายๆกับปลา
กระบอก
กระบอกอ่าคล้ายๆกับปลาสร้อยด้วย อ่ากระบอกกับสร้อยมันก็ใกล้เคียงกันเนี่ยฮะ แถวนี้เขาเรียกปลาขี้มากท้องมันจะมีขี้มากแต่เนื้อเขาบอกทำลาบทำอะไรอร่อย ติดนี่ อันนี้ออกก่อนแล้วกัน ชุบนี่จะให้ดูชัดๆปลาขี้มาก อุ้ย อุ้ยโอ้โห
ลงรูพอดี
มันขี้ โอ้มันมีร่องรูพอดีเลยโอ้โหไม่เป็นไรครับปลาขี้มากก็หน้าตาประมาณนะเดี๋ยวได้ตัวต่อไปให้ดู โอเคมาตามลุ้นกันอ่ะผมให้ดูสภาพใหม่ หัวรอไปเลยประตู อ่านี่ครับก็น้าไก่เจ้าของแพครับเจ้าของหมายครับ น้าไก่ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
สามห้าหนึ่ง
อ่า
ห้าสองศูนย์สี่
โอเคมีอะไรโทรจองนะฮะเพราะช่วงนี้เสาร์อาทิตย์นี้เต็มตลอดนะฮะเต็มทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์เต็มยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยวันธรรมดาก็ค่อยว่ากัน
วันธรรมดาก็เต็ม
อ่าวันธรรมดาก็เต็มนะฮะข้างแพก็จะเป็นสภาพอย่างเงี้ยนะประตู ครับประตูยังอดหัวหัวตัวร้อยไป รถจอดด้านบนติดกับแพได้เลยครับเดินลงมาจะมีสะพานเนี้ยนิดเดียว เป็นแพชายฝั่งนะครับ ฝนตกไม่มีปัญหาแพกว้างมากครับเนี่ยหลังคาแบบ โอ้โหลมเมื่อคืนนี่ลมยังกับพายุ นอนหลับสบายเลยหนาวเลยฮะ อากาศดีมากครับเพราะว่าด้านหน้าเราจะเป็นเขาเลยนู่น เขาอ้อมล้อมเลยครับ อันนี้ก็หมายติดกันก็แพ เฮ้ยหมายไต เออหมายลุงสุนทรครับเนี่ยติดกันเลยฮะ ก็ทางเข้าก็ search เข้าไปเป็นหมายลุงสุนทรก็น่าจะถึงไหมหรือโรงเรียนบ้านภูเข็มก็ได้ฮะ ติดกับโรงเรียนบ้านภูเข็มเนี่ยห่างกันนิดเดียวนะครับ โอเคสภาพหมายประมาณนี้ครับ สรุปก็ ผมตามหา ปลานิลไม่เจอนะครับ ก็สู้มาจนถึงประมาณสัก สามสี่โมงเย็นนะฮะก็ กลับบ้านกลางคืนก็เป็นปลากระมังนะฮะรับแขกทั้งคืนกลางวันก็ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยสามตะโลมาหลายแต้มอยู่ครับผลงานก็อยู่ในรูปภาพที่เห็นนะฮะ ก็มีโอกาสคงจะต้องมาเที่ยวหรือมา ล้างตาล้างมือใหม่นะครับในหมายของน้าไก่ต้อนรับดีมากครับ ฝากขอบคุณน้าไก่ด้วยครับที่มีกล้วยให้ด้วยโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับบรรยากาศที่หมายไต๋ไก่ครับสวัสดีครับ